ปลาขาวครับ
อุ้ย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 เพียบเลยค่ะ เพียบเลย
นี่ครับ เล็กครับไม่บ้าหอบปลาเบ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 าโอ้ยแปดเซนเอามาแล้ว
ปลาปลานิน ปลานินนะคะปลานินโอ้ย ใช้ได้ใช้ได้
สวัสดีครับทุกคนผมสิงโตครับ
แคทค่ะ
อ่ะมาแก้มือครับแปดเซนครับเราลองมาเช้าๆดูมั่งครับเรามาตั้งแต่ หกโมงหน่อยๆเลยนะครับเจ็ดโมงครับ มาดูครับจะได้ไหม
แก้มือค่ะ แก้มือ แปดเซนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้ มาเช้ากว่าเดิม บรรยากาศเช้าๆค่ะ นู่น
หย่อนอยู่นะ
อืม
ไม่ต้องยาวมา
เรียบร้อยนะคะ
ครับเพื่อนๆเมื่อกี้ใส่แปดเซนกันแล้วนะครับหมายน้ำลึก ดูว่าแปดเซนจะทำงานไหมครับแล้วทีนี้คู่แข่งครับสี่ สี่เซนกับสามเซนครึ่งนะครับเราจะมาใส่กันตรงนี้ครับ ไปครับเพื่อนๆใส่กันไปครับ โอ้ลูกคอก อุ้ย ตัวใหญ่ก็ขึ้นอยู่เว้ยใส่ฝั่งไหนเยอะอุ้ยดูดิ
อือหือ
ดูดิ
ปลาขึ้นเยอะ
ตรงนี้ก็ขึ้นเยอะเนี่ย ใส่ยังไงดีเนี่ย ใส่นี้ไปนี้แล้วไปนู้นไหม
ได้ได้ลองดู ปลาเล็กขึ้นดี คุณสิงโตบอกปลาซิวเพียบเลยนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ยามเช้า เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเก็บนะคะ แต่ปลาซิวขึ้นเยอะจริงๆอ่ะ
เที่ยงครับค่อยมาดูเพื่อนๆ
เดี๋ยวเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวเราเข้ามาดู
เนี่ยครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้จะเป็นสี่เซนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสามเซนครึ่งครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าสี่เซนกับสามเซนครึ่งนี้จะสู้กับแปดเซนใครจะมีแต้มมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวรอดูครับเที่ยงๆมาดูกันครับ ไปครับ ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเก็บสามเซนกับสี่สามเซนครึ่งกับสี่เซนก่อนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยไปดูแปดเซนกันครับ มีปลาติดเหมือนกันนะครับ เห็นขาวๆอยู่ครับเพื่อนๆ ใช้ได้ครับใช้ได้
เออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราลองไล่ก่อนไหมหรือยังไง ฮะ
แล้วแต่
เดี๋ยวลองไล่ดูก่อนนะเพื่อนๆ
เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้คุณสิงโตไล่ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเราตามเก็บตามดูกันค่ะ ปลาอะไรนะคะ ปลาสลิด
ครับ
ติดเยอะไหม ติดเยอะไหม
ขอบคุณครับ
ปลานิล
นินครับ
โอ้ย
ปลาซิวก็ติดครับ
ปลาซิวตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อู้
อุ้ย ปลาอะไรอะ
ปลานิลครับ
ปลานิล
ปลานิลกับปลาขาวครับ
อุ้ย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  อะไรอะ
ปลาสร้อยครับปลาสร้อย
ปลาสะโอ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จะหรือเปล่า
ติดไหม โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ย มาเป็นพวงเลย
ปลานิลครับ หอยขมครับ
อุ้ย
ดูครับ
อุ้ยวันนี้ติดเยอะค่ะ ติดเยอะติดเยอะ ดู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 ทุกคนดู
ดูปลาสร้อยครับ อู้อุ้ยอู
อุ้ย อุ้ย
้
หูย เยอะเลยอะ
เหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้สี่เซนนะครับ สามเซนครึ่งยังไม่เก็บครับ อยู่ตรงนี้ครับ สามเซนครึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะ
อุ้ย สามเซนครึ่งนะคะ มีติดไหม
มาแล้วครับ ปลาสลิดครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ปลาสร้อยครับ
อุ้ย
ปลานิลครับ ปลาสลิดเยอะนะครับ โอ้นี่ครับข้างหน้ามีปลาสร้อยครับ
อู้ <laughs> ตัวใหญ่ยังติดเลยอะ
ปลาสร้อยครับ สลิดครับ
ปลาสลิด แสดงว่าปลาสลิดเยอะ เนี่ยข้างหน้านี่ เห็นตัวเลยอะ ปลาสร้อย
สวยครับ
อุ้ยนั่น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  <laughs> มีไหมมีไหมอู้นั่นน่ะเป็นพวงเลย โอ้ย เพียบเลยค่ะ เพียบเลย ตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะ มาใส่ไว้ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแล้วมั้ง
ดูครับเส้นที่ขาดเลยครับ
อุ้ย
หมานครับ
<laughs>
อุ้ย
อุ้ย ติดเยอะด้วยอ่ะ ปลาอะไรคะน่ะ
มีปลาสร้อยปลาสลิดแล้วก็ปลาขาวครับ
มีปลาสลิดด้วยนะคะ อุ้ย โอ้โห สิงโตจับ ไอ้นี่พาดคอไว้เลย เดี๋ยวเราไปสรุปดูปลาข้างบนกันค่ะ มี
ไอ้เส้นเล็กที่ขัดนะครับที่ตัวเงินตัวทองเคยขัดไว้ มันเลยสั้นๆน้อยหนึ่งก็เลยติดนะครับ มีอาการนะครับ เหมือนจะติดนะครับมุมนี้เพื่อนๆ
แม่ ศูนย์สามเจ็ดมันบ่มีว่ะมีแต่ สามเจ็ดสามเก้าเจ็ดสาม นี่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 
อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
น่าจะอยู่นะครับ
อยู่อยู่เท่าที่เห็นนี่ สามสี่จุดละ ทางดู
ตรงไหนบ้าง
ตรงนู้นค่ะ นี่ข้างนอก หนึ่ง แล้วก็มุม นี้อีกหนึ่ง ตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าติดเปล่าดึงไปครั้งหนึ่ง แล้วก็นิ่งๆไป
น่าจะไม่อยู่นะครับ
อืม เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน นี่ค่ะ เก็บโอ้ย
โอ้ ย เบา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 โอ้ยแปดเซนเอามาแล้วครับ
ปลาปลานิน ปลานินนะคะปลานิน หนึ่งแต้มสวย้สวยโอ้โหสวย
โอ สวยงามครับเพื่อน
สวยสวยสวยค่ะ
ๆดูครับ
โอ้ย
แปดเซนทำงานแล้วครับ มาเก็ตเรา แรงดี แรงเยอะมากเลย
อืม
เดี๋ยวจะปลดในนี้ปลดข้างบนดี มามะ
ปลด ปลดเลยค่ะปลดเลย
ปลดเลยนะครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มสวยๆเพื่อนๆครับ
ตัวเบลอเลย สิงโตจะปล่อยหลุดจริงไหม
โอ้
อือ
ย ปลาปลา
<laughs> ข้างบนข้างบนเป็นถนนนะคะ มีรถผ่านอยู่เห็นไหม แรงดีแรงดี โอ้โอ้ หรือว่าจะเอาขึ้นมา ปลดข้างบนก็ได้
เดี๋ยวไปปลดข้างบนนะเพื่อนๆครับ
ดูแล้วจะ
ตัวใหญ่ครับแรงดีครับ
หลุดมือ <laughs> ไปดูตัวต่อไปค่ะมีอีกไหมมีอีกแต้มไหม ติดไหมคะมีไหม
ไม่มีนะครับเงียบ
ต้องนะ เห็นมันกระตุกอยู่นะไม่แน่ใจ ว่าหลุดไปแล้วหรือเปล่า โอ้น่าจะหลุดไปแล้วค่ะ หลุดไปแล้วมั้งคะ พันกับโขดหินเหรอ
นี
นี่่ โอ้ย ใช้ได้ใช้ได้
ไซส์เดียวกันเลยครับเพื่อนๆ
ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ นี่นี่นี่
มาติดอยู่ตรงปลายนี่เองครับ
โอ้ <laughs> ปลานิลอีกแล้ว สองแต้ม
แต้มมันสวยครับ
สองแต้มค่ะ เราขึ้นมาแกะข้างบนนะคะ นี่
สุดมุมเลยนะ
สองแต้ม สวยค่ะ สวย เหยียบหินอีก ติด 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 ก็เรียบร้อยสำหรับผลงานคุณสิงโตวันนี้ แปดเซนได้สองแต้ม สามเซนครึ่งกับสี่เซน ได้เยอะเลยค่ะ โชว์หน่อย นี่สองแต้ม
นี่ครับเพื่อนๆ
<laughs> ค่ะ
เป็นไงครับ
ปลานิล ปลาเล็กก็ได้ โลนึงได้ปะ น่าจะได้อยู่ นี่ค่ะ
เกือบโลครับปลาเล็ก
โอ้โห
ผลงานวันนี้ครับเพื่อนๆ
เยี่ยมค่ะ แจ๋วเลย ถือว่าผ่าน
แต่เซนนี้ได้สองตัวนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับปลาใหญ่นะครับ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้สิงโตกับแคทChannel ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ